สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Gu Bonsai Workshop นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำไม้จิ๋วอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ถึงกับจิ๋วมากนะครับ ก็เป็นขนาดเล็กนะครับ เป็นต้นหมากเมเปิลนะครับ ต้นนี้นะฮะ ซึ่งหมากเมเปิลนะครับ ชื่อจริงๆไม่รู้นะครับ มันเป็นไม้ที่ มี พี่ๆนักเล่นบอนไซในวงการเนี่ยเขานำเข้ามานะครับ จากไต้หวันเนาะ เพราะฉะนั้นภาษาไต้หวันเราก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรจริงๆจริงๆแล้วมันชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าคนไทยเราเรียกตามคนที่นำเข้ามานะครับ เขาเรียกว่าหมากเมเปิลนะครับ ซึ่ง ก็เริ่มเป็นที่นิยมนะครับ สำหรับคนที่ เริ่มเลี้ยงบอนไซนะครับ ก็น่าจะพอมีกันบ้างแล้วแหละนะครับสำหรับหมากเมเปิลเนี่ยนะฮะ จากที่ผม ได้ลองเลี้ยงมานะครับ ก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วย ปักชำก็ได้แล้วนะครับ หรือถ้าตอนนี้ยิ่งง่ายเลย ยิ่งชัวร์ 100% ติดแน่นอน แต่ว่าอย่างชำเนี่ย บางทีอาจจะมีตายบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ต้นนี้นะครับ เป็นไม้กิ่งชำนะครับ ก็กิ่งตอนก็มีแต่ว่าต้นนี้พอดีมันกิ่งเล็กผมก็เลยชำเอานะฮะ ซึ่งลักษณะของใบนะครับ ค่อนข้างสวยเนาะ เป็นเหมือนกับ คล้ายๆใบเมเปิลเลยนะฮะ แต่ว่าตัวลำต้นเนี่ยจะ คล้ายๆต้นหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรียกที่ว่าหมากเมเปิลนะฮะ ก็จริงๆขนาดใบนะครับ ถ้าเกิดตัดบ่อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงไปนานๆเนี่ย ขนาดมันจะลดลงไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในดินนะครับ ขนาดใบจะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือกลางๆไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับ โอเคฮะ สำหรับสิ่งที่จะทำในวันนี้นะครับ ก็จะทำการเข้าลวดนะครับ กิ่งที่มันยังไม่เป็นระเบียบนะครับ นี่ยังไม่เคยเข้าลวดเลยเนาะ ตั้งแต่ชำกิ่งมาก็คือตัดทรงตัดฟอร์มไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็เอามาใส่กระถางนะครับ นะฮะ ต้นนี้มีราคาด้วยนะครับ อยู่ที่ 300 บาท รวมกระถางด้วยนะครับ แค่กระถางก็ 150 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อาจจะ ลิดใบแต่ว่าไม่ได้ลิดทั้งหมดนะครับ เพราะว่ากิ่งก้านตอนนี้ก็ยังพอจะมองออกอยู่ว่ามันไปทางไหนไปยังไงมายังไง แต่ว่าจะลิดบางจุดนะครับ อย่างเช่น กิ่งนี้นะครับ มันมีใบที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยเนี่ย เราอาจจะ เข้าลวดลำบากเงี้ยเราก็จะริดออกนะครับ ให้มันจะโปร่งขึ้นกว่านี้แต่ว่ายังมีใบอยู่เนาะไม่ได้ริดออกทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ก็ทำการริดใบออกบางส่วนนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราจะ เข้าลวดหรือดัดตัดแต่งต้นไม้เนี่ยเราต้องริดใบออกก่อน แต่ว่าทำไมรอบนี้ผมไม่ทำนะครับ คือรอบนี้ผมจะไม่ได้เปลี่ยนกระถางครับ ผมก็จะ แค่ทำการเข้าลวดเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ได้แตะต้องตัวรากมันนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องริดใบออกทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็ริดออกบางส่วนเพื่อที่จะให้มันมองเห็นโครงสร้างเท่านั้นเองนะครับ โอเค ต่อไปจะทำการเข้าลวดนะครับ โอเคฮะ ผมจะเริ่มเข้าจากกิ่งนี้นะครับ กิ่งใหญ่ๆนี่เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า กิ่งมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ มันดูแข็งๆนะฮะ เดี๋ยวจะลองกดกิ่งนี้ลงนะครับ คือจะใช้ฝั่งนี้เป็นยอดนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้คือดัดไม่ได้แล้ว แต่ว่ารายละเอียดมันมาเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนสัดส่วนของแต่ละกิ่งเนี่ยมันพอดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีกิ่งเนี่ยที่ดัดได้ก็เลยจะดัด ลงไปเป็นกิ่งครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จัดทรงไว้ประมาณนี้นะฮะ นะครับ อย่างที่บอกว่ากิ่งนี้ก็ดึงมันให้มันต่ำลงมาให้มันเป็นกิ่งซะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ให้มันเป็น ยอดไปนะครับ โอเค วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะนะครับ ก็ไม้ยังไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กิ่งก็ยังเล็กอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลย ต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวต้องรอให้เขาโตกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดทดลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยสร้างรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนการทำบอนไซทั่วไปนะครับ ว่าไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเกิดใครที่จะทำนะครับ โอเคฮะ ก็ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปวิดีโอของช่อง Gu Bonsai นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเคฮะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ